สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถครอบครัว SUV ยอดนิยมเลยครับกับ Toyota Fortuner นะครับ ปี 2006 มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆ เครื่อง 3,000 ดีเซล ออโต้ขับ 4 ครับ รถสวยมากๆนะครับ จัดทรงไว้งามๆ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยครับ สภาพดีมากๆ เจ้าของดูแลดีสุดๆครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ยางแม็กใหม่เลยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ จัดทรงมาแล้วภายในเรียกว่ากริปมากๆนะครับใหม่เอี่ยมตั้งแต่ปี 2006 นะครับ จนปัจจุบันดูภายในนะครับ ราคาสภาพแจ่มๆครับ ตัวนี้ออโต้ขับ 4 นะครับ 3.0 ดีเซล ตัวท็อปนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมโรงงานแอร์ 3 แถวเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ 375,000 บาทนะครับ คันนี้ผ่อนได้ด้วยครับ 8-9,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ คันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหา Fortuner นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สุดฮิตยอดนิยมเลยครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าใครชอบ Fortuner ราคาสภาพคันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ดูแลดีนะครับ ใช้งานแล้ว 290,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2006 ก็โดยเฉลี่ยถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ ลองชมและเช็คดูได้นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำการันตีสภาพ การันตีการโอนนะครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากสมาชิกนะครับ กับ Fortuner ปี 2006 นะครับ ออโต้ขับ 4 ดีเซล รถสวยทรงนี้ถูกใจ ลองมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวมินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ กับทรงสวยๆ สภาพงามๆ Fortuner เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยความนิยมชมชอบนะครับ ราคาจะตึงจริงๆนะครับ บอกเลยว่าตึงนะครับ ตึงเรียกว่ายังสูงอยู่นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจ Fortuner ก็จะเข้าใจราคานะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่ ซื้อรถที่ไหวก็จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างมีความสุขนะครับ ถ้าท่านคัดไม่เป็นเช็คไม่เก่งเลือกไม่ได้ เราช่วยคัดช่วยเช็คและนำเสนอครับ ฉะนั้นการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแล้วครับ มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ใครที่กำลังหา Toyota Fortuner นะครับ กับราคางบไม่ถึง 400,000 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ก็ลองชมและพิจารณาดูนะครับ รถสวยสมบูรณ์ดีเซลออโต้ขับ 4 คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับสำหรับแอดมินคัดสวยเช็คสวยการันตีการจัดส่งการันตีการโอน รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลองหาข้อมูลหรือประวัติการทำงานของแอดมินได้นะครับ ในคลิปอื่นๆนะครับ สังเกตราคาและสภาพนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนครับสำหรับช่องนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมหน่อยนะครับ จากกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำงาน หารถสวยๆมาฝากสมาชิก ให้เลือกให้ชมและศึกษาสภาพและราคาไปด้วยกันนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับ อยากมาชมมาเช็คมาได้เลยครับ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จะจัดสดก็ส่งให้ถึงบ้านได้ครับ รถสวยสภาพการันตี คัดเช็คมาอย่างดีที่เหลือสมาชิกพิจารณาแล้วครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สวยมากๆ ถ้าใครชอบ Fortuner นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงครับคันนี้